สวัสดีแฟนเพจกฎหมาย ดี ไอ วาย ทุกท่านนะคะ และนี่เป็นช่วงปัญหากฎหมายง่ายนิดเดียวนะคะ วันนี้มีคำถามจากเพื่อนๆนะคะว่าเป็นหนี้บัตรสินเชื่อเงินสดนะคะ และตอนนี้ตกเป็นคนพิการนะคะ ไม่มีรายได้ แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรที่จะให้เจ้าหนี้บังคับคดีนะคะ ทีนี้จะทำยังไงได้บ้างนะคะคำตอบก็คือเจ้าหนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือ นอนแบงก์นะคะ เขามีหน้าที่ที่จะต้องรายงานหนี้สินนะคะ ทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นหนี้นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็ต้องฟ้องเรานะคะ ทีนี้การฟ้องคดีเนี่ยเป็นการที่จะชี้แจง กับธนาคารแห่งประเทศไทยอะว่าหนี้ที่ปล่อยสินเชื่อให้กับเราไปไม่ว่าเป็นจำนวนกี่บาทก็ตามเนี่ยได้มีการดำเนินคดี แล้วก็ฟ้องมายังศาลแล้วนะคะคำถามว่าจะต้องทำยังไงได้บ้างนะคะ เมื่อเจ้าหนี้ฟ้องเรามายังศาลนะคะ ถ้าเราไม่มีทรัพย์สินอะไรที่บังคับนะคะ แล้วเราก็ไม่มีรายได้ที่จะส่งผ่อนชำระหนี้นะคะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าหนี้ ที่เจ้าหนี้จะฟ้องเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้นะคะ เราก็ไม่ต้องสนใจเลยค่ะ เจ้าหนี้ปล่อยเจ้าหนี้ฟ้องไป เจ้าหนี้เขาก็จะฟ้องนะคะ แล้วก็สืบพยานว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่นะคะ ศาลจะมีคำพิพากษาไปนะคะ ทีนี้เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็จะส่งคำบังคับนะคะ มาให้เราที่บ้านนะคะ พอพ้นระยะเวลาตามคำบังคับแล้วเนี่ย ก็จะมีหมายตั้งเจ้ามาบังคับคดีนะคะ เจ้าหนี้ก็จะสืบทรัพย์เรานะคะ ว่าเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างให้บังคับนะคะตามคำถามนี้นะคะ บอกว่าพิการด้วยไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นการสืบทรัพย์ของเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็จะสืบทรัพย์เราอยู่หลักๆอยู่สามทางนะคะ อันแรกก็คือสืบทรัพย์ที่ประกันสังคมนะคะ ว่าในจ้างเนี่ยได้ส่งเงินเดือนของเราเนี่ยเข้าประกันสังคมมีบ้างไหมชื่อนี้นามสกุลนี้อย่างเงี้ยนะคะ สืบทรัพย์อย่างที่สองก็คือสืบทรัพย์ที่สำนักงานที่ดินนะคะ ก็ตรวจสอบจากชื่อสกุลเรานี่แหละ ก็จะพบว่าเราเนี่ยมีที่บ้านที่นาหรือมีที่ทางที่ไหนบ้างในประเทศไทยนะคะ ประการที่สามนะคะ ก็จะสืบทรัพย์ที่สำนักงานขนส่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้สำนักงานขนส่งเนี่ยสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลได้นะคะ จากชื่อนามสกุลของเราเนี่ยว่าเราเนี่ยถือครองรถยนต์อะไรบ้างนะคะ จะสืบทรัพย์หลักๆอยู่สามทางนี้นะคะ ถ้าสืบทรัพย์แล้วเนี่ยไม่เจออะไรจริงๆ โจทก์ก็ไม่สามารถที่จะยึดทรัพย์เราได้นะคะคำพิพากษาที่บอกว่าเราเป็นหนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยอดเงินเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยก็จะติดอยู่อย่างนี้นะคะ สิบ ปี คือเป็นระยะเวลาที่เจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะบังคับคดีของลูกหนี้ได้นะคะ ทุกๆรายก็คือ สิบ ปีนับแต่ศาลมีคำพิพากษา ถ้าเกินกว่านั้นแล้วนะคะ เจ้าหนี้สิ้นสิทธิ์บังคับคดีค่ะ เจ้าหนี้จะบังคับคดีเราไม่ได้อีกต่อไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ให้ความรู้ทางกฎหมายที่ฟังเข้าใจง่ายให้กับคนที่คุณรักนะคะ